Yo what's up man man สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวพลีชีพของเราจะพาทุกคนมาเล่น surf skate กัน
เฮ้ยอยากโชว์ว่าเราแบบ Yo what's up man
โอ้แบบวันนี้แต่งตัวแบบว่าให้เข้าแบบดรีมหน่อยอ่า
วันนี้นะคะเรามาเล่น surf skate
ใช่
กับครู
คืออันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าเขาเป็นเพจ
คอเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นเพจที่จะมีครูที่เป็นมืออาชีพ มีทั้งแบบได้รับรางวัลแข่งกีฬาต่างๆมาสอนสำหรับมือใหม่ที่อยากแบบหัดลองเล่นอืม
แบบเราและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มันมีลานสเก็ต
ใช่ ชื่อว่าพิงสเก็ตพาร์คอยู่แถวเอกมัยค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ
อ่า
เพราะว่าแพรวกับพี่ออนเนี่ยก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ใหม่มาก
ตั้งแต่แบบสเก็ตบอร์ดก็ไม่เคย surf skate ก็ไม่เคย แล้วก็วันนี้นะคะ เราจองทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง เก้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแพรวกับพี่ออนเนี่ย
จะล้มกี่ครั้ง
จะจะลงกี่รอบ
จะล้มกี่ครั้ง เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเราล้มกันเลยค่ะ
ไม่
มาเล่น
ตอนนี้เราอยู่กับคุณครูที่จะมาสอนวันนี้แล้วครูเต๋านั่นเองครูเต๋าแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ก็สวัสดีครับผมเต๋ากิจบุญลาภนะครับผมก็จริงๆเล่นสเก็ตบอร์ดอาชีพครับเล่นสเก็ตบอร์ดพวกเล่นท่า
คือวันเนี้ยเรานัดครูมาเพื่อที่จะเล่น surf skate แต่ว่าวันเนี้ยครูมีบอร์ดมาทั้งหมดสามบอร์ดใช่ไหมคะคุณอยากรู้ก่อนว่าไอ้สามบอร์ดเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไง
มีเป็นสเก็ตบอร์ดเล่นท่าครับสเก็ตบอร์ดเล่นท่าทรงมันก็จะเป็นเหมือนที่ที่เราเห็นกันทั่วไปกระโดดเล่นท่าที่บอกที่เราเห็นในตามคลิป
จะรู้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่ากระโดดบันไดสไลด์ราวเหล็กจะเป็นสเก็ตบอร์ดประเภทที่คนเล่นเยอะที่สุดต่อไปก็จะเป็นเรียกว่า
อ่า
cruiser
cruiser
cruiser อธิบายให้เห็นชัดก็คือเหมือน penny board รู้จัก penny board ไหมเขาฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งล้อกลมๆสีๆน่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเคยเห็นค่ะเคยเห็น
อันเล็ก
รักน่ารักใช่มันแต่มันมีหลายไซส์มันจะมีหลายไซส์อ่ะแล้วเรียกว่า
ยาวๆนิดนึงอ่า
cruiser board ก็ล้อก็จะเป็นล้อโตล้อนิ่ม
ค่ะ
อ่าก็จะคล้ายๆสเก็ตบอร์ดแต่ว่าจะกระโดดเล่นท่าอะไรไม่ค่อยได้เพราะเขาจะเน้นการ cruise คือการขับ
ๆอ๋อ
ล้อมันนิ่มก็ไปได้ทุกพื้นผิวที่ขรุขระหน่อยเสร็จแล้วก็แน่นอนครับน้องใหม่มาแรงแซงโค้งของเรา
ต่อเลยค่ะ อันนี้ ใช่ ค่ะ
ก็เป็น surf skate surf skate นี่คือเขาออกแบบมาเพื่อให้เล่นได้เหมือนเซิร์ฟในน้ำการเล่น movement โยก
อ๋อ
ตัวเหมือนเซิร์ฟ ให้มากที่สุดคนอยากเรียนอยากเล่นเป็นไงแล้วก็ไม่อยากต้องไปหัดล้ม
อ่าใช่
เออเรียน
ใช่
วัน
กับเราสองชั่วโมงรับประกันว่าเล่นได้เลย
ใช่
เหมือนเราสองคนวันนี้ที่อยากเล่นเป็นก็เลยติด่
ใช
ต่อมาเรียนแทนที่จะมาฝึกเองอ่า
แล้วที่เลือกเป็นครูแบบมืออาชีพเพราะว่าเรากลัวล้มแล้วอยากล้มและปลอดภัย
อย่างแพรกับพี่อุ๋มเนี่ยไม่มีบอร์ดมาเลย
เออ
สามารถมาเรียนได้
ตัวเปล่าเลยครับ
มาได้ครับเราก็มีบอร์ดให้ลองบอร์ดให้ยืม
ได้ค่ะ
ไม่ได้เสียเป็นเงินเพิ่ม
ได้
อืมโอเคได้ยินว่าคุณเต๋ามีร้านด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับเป็น skate shop ครับผมก็ชื่อ ไนน์ ไฟว์ Skate BKK ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เราเล่นนี่
เอ้ยเดี๋ยวเราไปไปดูไหมว่าร้านเป็นยังไง
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปลอง
ไปลองเลย
เล่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปที่ร้าน
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันก่อนไปค่ะครู
โอเคค่ะ ไปดูกันเลย
จริงจังแล้วนะครับสาระล้วนๆสเก็ตบอร์ดนะครับผมส่วนประกอบสเก็ตบอร์ดแผ่นกระดานเรียกว่า
เราไม่ได้มาเล่น
deck นะครับแล้วก็จะมีด้านบนจะเป็นกระดาษทราย เพื่อเอาไว้ความ ยึดติดอ่ายึดเกาะแล้วก็จะมี truck ล้อ ในล้อก็จะมีลูกปืนกฎข้อแรกของการเล่นสเก็ตบอร์ดคือห้ามโดนน้ำไม่ว่าจะสเก็ตบอร์ดประเภทไหน เพราะถ้าโดนน้ำปุ๊บลูกปืนจะสนิมขึ้นห้ามวิ่งลุยน้ำแผ่นกระดานไม้เนี่ยมันก็จะพังเร็วแล้วในส่วนของ truck เนี่ยเห็นมันจะมี bushing ลูกยางตรงนี้อยู่แล้วมันทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพ
ครับ ครับ
ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราสามารถปรับอ่อนแข็งได้นะ
ๆเนี่ย
เราเรียนรู้อุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยจะเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดมันจะมีเล่นเท้าซ้ายนำกับเท้าขวานำ ซึ่งเราจะต้องมาเลือกกันขวานำ กับเท้า ซ้ายนำวิธีเลือกคือ สมมุติว่าตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นบันไดเวลา you จะขึ้นบันไดก้าวแรกเนี่ยตามธรรมชาติ you ก้าวขาไหนขึ้นก่อน
ขวา
อ่ามาลองดูสมมุติลองขึ้นมาผมทำให้ดูนะวิธีขึ้นบนสเก็ตบอร์ดเราจะเหยียบกันที่น็อต
น็อต
น็อตเนี่ยอย่างผมเนี่ยถนัดขวาผมเอาขวาขึ้นก่อนเลยเท้าซ้ายตาม
อืม
แล้วเวลาลงก็เอาเท้าซ้ายลงถอยหลังลงไป
มันมีหลัก
ต้องมีวิธีขึ้นไม่งั้นจะล้ม เรามาลองกันเลยครับใครอยากจะเป็นเหยื่อรายแรก ก้าวขึ้นมาโดยแบบตามธรรมชาติเลยเราจะขึ้นบันไดเท้าไหนอ่าเดินขึ้นมาก้าวเท้าไหนก็ได้ครับ
เหมือนเต้นลีลาเลย
โอ้
ไม่ใช่ค่ะ
วินึกว่าแบบขึ้นมาแล้วมันจะมั่นคงอ่ะมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
ก็ดูเพราะก็ดูทรงตัวดีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเลยคราวนี้พี่จะลองปล่อยดู
ค่ะ
ก็ยืนทรงตัวเลย
เฮ้ยทุกคน
จะงนเงนงนเงนนิดนึงอ่า
คือหนูนึกว่ามันจะแบบว่าเล่นแบบว่านิ่งๆอ่ะมันคือแบบว่าเราเอนไปข้างหน้ากับข้างหลังได้
อ่ะโอเคครับคราวนี้ถอยหลังเท้าซ้ายลงไป
ถอยหลังเท้าซ้ายค่ะ
อ่ะครับ อันนี้ก็เหมือนว่าสมมุติละว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราถนัดขวาแล้วก็ดูว่าดูคล่องดี
ค่ะ อื
แล้วลองใหม่ที่ลองเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายขึ้น
ม ค่ะ อืม
อันไหนถนัดกว่ากันคล่องตัวสบาย
ขวา
อ่ะโอเค
จะมั่นคงกว่า
เหมือนกันครับเหมือนเดิม
เป็นยังไง
อ่ามั่นใจ คิดว่าขวาคิดว่าขวานะ
มั่นใจ
อันนี้จะเพิ่งลงลูก
อุ้ย
มาอ่ะ
ดูนี่ดูนะ
แล้วจริงๆต้องเหยียบที่น็อตเลยนะเหยียบยังไม่เป๊ะ
อ่าผิดแล้วเห็นไหม
อ่ะโอเคดีขึ้นอ่ะผมจะปล่อยให้ยืน ตรงตัวดู ก็ดูไม่เกร็งเลยนะครับโอเคลงได้ครับ โอเคถือว่าเป็นกันเร็วมากผ่านกันเร็วมาก step ต่อไปครับผมน้องแพรว
ได้ได้
ขึ้นยืนเองโดยที่ผมไม่ได้เหยียบเลยและไม่ได้จับเลย
โอเคค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แพลวขึ้นสเก็ตบอร์ด มันแบบว่ามันแตกต่างจากที่คิดไว้นึกว่าแบบมันจะแข็งแข็งตรงๆเหมือนตอนที่จับ ก็คืออันนี้มันแบบโยกซ้ายโยกขวาแบบ มันแบบถ้าเผื่อคนเล่นไม่เป็นน่าจะน่าจะตกเลยอะ
ต้องมีครูเหรอ
โอเคเราขึ้นยืนได้ละ
ค่ะ
ยืนทรงตัวได้ละ step ต่อไปเราจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งเท้าเลยคราวนี้เราจะลืมการขึ้นแบบแรกไปให้หมด
ค่ะ
เป็นการขึ้นแบบไถสเก็ตละ ถ้าถนัดขวา เท้าหน้าวางตรงนี้ วางที่น็อตเราเหยียบให้ไม่เห็นน็อตเลย แล้วเราก็ใช้เท้าหลังเนี่ยดัน push ไปข้างหน้า step แรกนะ มาใครมาเป็นหนูทดลองคนแรก
แพลวค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เสียงดังเสียงดังมาก
เดี๋ยวผมจะให้จับมือก่อนครั้งแรกแล้วกัน
โอเคค่ะ
โอ้บางทีผมลืมอธิบายว่า
อ่ะ
ว่ามันมีด้านหัวกับด้านท้ายด้วย
ขาซ้ายเหรอคะ
ใช่มันมีด้าน nose กับด้าน tail
เราดูยังไงอ่ะ
ปกติด้าน nose มันจะยาวกว่านิดเดียวเราดูไม่ออกค่อยออกหรอกมือใหม่ผมก็ขี้เกียจดูด้วยผมก็มี mark ใช้น็อตสีทอง
อื
ไว้ด้านหน้า
ม โอเคเออแต่กล้องคะอาจจะต้องถอยหน่อยเพราะว่ามันเร็วมาก
นี่
อ้าวเอียงอ่ะ step ต่อไปก็คือ
step ต่อไปไอ้ที่ขึ้นยืนสองเท้าแล้ววิ่งเนี่ย ยังทำไม่ได้
ค่ะ
แต่อยากให้ทำอ่ามันจะต้องซ้อมกันก่อนอยู่กับที่ก่อนก็คือการซ้อมเท้าตำแหน่งเท้าอยู่กับที่อ่าตำแหน่งเท้าหลังขึ้นอย่างนี้
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ฮึบ ซ้อมเงี้ย
อ๋อให้ทรงตัวได้ก่อน
ให้มันชินก่อน
อืม
ขึ้นมาแต่พอขึ้นมาเสร็จแล้วเนี้ยถ้าจะปล่อยให้มันวิ่งไป เราต้องเปลี่ยน position เท้าหน้า เป็นแบบนี้ คือเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราครั้งแรกที่เราหัดยืน
ค่ะ
อ่ามันจะต้องขนานแบบนี้
อืม
แต่ว่าถ้าจะลงพอทุกมันไหลไปเสร็จแล้วถ้าจะลงหรือจะเบรกเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน position เท้าหน้าเหมือนเดิมแล้วก็ลง ขึ้นไปเท้าหลังอยู่ที่น็อตอ่า perfect ครับสไลด์เท้าหน้า เยี่ยมว้าวมีพรสวรรค์มากทีนี้แล้วเวลาจะลงทำยังไงครับ
แล้วลงก็คือทำอย่างนี้
สไลด์ แล้วก็เท้าซ้ายลง ไป อ่ะ น้องแพรวจำ step ที่เราเอาขาวางแล้วเรากระดึบกระดึบกระดึบไปได้ใช่ไหมอ่ากับ
ค่ะ ค่ะ
step ที่เราหัดเอาเท้าหลังขึ้น
อืม
ตอนนี้เราจะมาบวกกันสองอย่างละ แต่เราจะให้จับมือก่อนเหมือนเดิมขึ้นสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดแล้วก็ไถดึบๆเนี่ย
ค่ะ
ไป Step ต่อไปนะครับอันนี้คือยืนได้แล้ว เร็วๆเลยก็คือต่อไปจะเป็นการเลี้ยวของสเก็ตบอร์ด
อ่ะได้เลี้ยวแล้ว
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ได้เลี้ยวได้เลี้ยว
ได้เลี้ยว
เลี้ยว
โอเคค่ะสองต่อ
โอลี step ต่อไปนะ
เอาธรรมดา
เลี้ยวของสเก็ตบอร์ดมีสองแบบครับอ่าเลี้ยวแบบทิ้งน้ำหนัก ที่ทำให้ดูนะครับเลี้ยวแบบทิ้งน้ำหนัก เป็นการทิ้งน้ำหนักปลายเท้า และส้นเท้า ปลายเท้า เรียกว่า tip and toe ของการเลี้ยวแบบทิ้งน้ำหนัก และอีกแบบที่สองคือเรียกว่า tip tag tag เป็นการยกล้อ มันก็จะเลี้ยวได้มากขึ้นแล้วก็จะทำให้คล่องตัวมากขึ้น เหมือนเดิมเลยครับลองไถไปคราวนี้ไม่จับมือ ลองทิ้งน้ำหนักนี้เท้า
ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าอ๋อมันจะเลี้ยวไปข้างหน้า แต่ว่าไม่กล้าทิ้งไปข้างหลัง
ส้นเท้าคือน้ำหนักตกไปที่ส้นเท้า
กลัวหงายอะคุณเต๋า
มันจะต้องค่อยๆจูนแหละ
อ๋อ มีคนให้กำลังใจเยอะรู้สึกดีใจ
ตั้งแต่
แล้วขวาส้นเท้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 า
ส้นเท้าคืออะไร
เท้าน้ำหนักที่ส้นเท้า
ส้นเท้า
ส้นเท้าคืออะไร
เท้าคือตีนอ่ะ
รู้จักกับสิ่งที่ฮิตที่สุดในตอนนี้
ครับผม
เฮ้ยตื่นเต้น อ๋อมันมันใหญ่
มันจะยวบใช่ไหมแล้วมันก็จะยวบมากต้องต้องได้ลอง
ล็อกไว้
แล้วให้ยืนตรงตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไปได้เยอะกว่า
เข้าใจแล้วทำไมครูให้ให้เรียนสเก็ตบอร์ดก่อน
เอาอีก
เหมือนเหมือนอยู่ในทะเลอยู่นะ
ใช่เพราะว่า แดดร้อนเหมือน
ใช่ค่ะใช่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  โอเคแล้วก็ตอนลงไม่ใช่ทำอะไรนะ
ให้ยืนก่อนให้ยืนก่อน
อ๋อ
พอ tip and toe แล้ว เขาข้าม step เรือไปแล้วนะก็ลง
ถ้าเหมือนหนอนอะอย่างเงี้ย
อ่า
เอ๊ะ
เฮ้ย
เหมือนน้องแพลวขาจะคล่องกว่าพี่ออ่ะแบบในในการอะไร memory จำอ่ะใช่
ทรงตัวดี แล้วก็มั่นใจ
ลอง
มั่นใจในการยืนในการลงนะ แต่บอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะไม่ได้ เล่น surf skate เก่ง
ครับ
เออผมเล่นสเก็ตบอร์ดเก่ง
ครับ
อืมแต่สอนได้เพราะว่าเล่นเป็น
แต่ว่าเซิร์ฟสเก็ตอะใช่มันเป็น basic เดียวกันแต่พวกท่าทางอะไรเนี่ยมันจะมีทฤษฎีของพวก
อ่าโอเค
surf อะไรอยู่เยอะเลยแล้วก็ท่า
ค่ะ
surf เขาผมก็ได้มานิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็เล่นได้ตามที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็จะมีจะต้องใช้ไหล่ใช้แขนแล้วก็ย่อเพิ่มเติมครับนี่
อ๋อ ชงชิงชาง
อ่ามันเหมือนลำไทยเก๊กมาก
ครูบอกว่าจริงๆ basic เนี่ยต้องใช้ประมาณสองชั่วโมงถึงจะเป็นแบบนี้แต่เราใช้เวลาสามสิบนาที
แสดงว่าเป็นคนที่มีทักษะดี
ก็คือเก่ง
เก่งจ้ะ
คือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเรามาเล่นกลางแดดใช่ไหมคือช่วงที่เราเล่นกลางแดดอะสปอนเซอร์เข้าได้
ครีมกันแดดเข้าได้ น้ำดื่มเข้าได้ เสื้อผ้าโอคูเข้าได้ขนตรงขนตาเข้าได้หมดเลย เราสามารถติดขนตามาเล่นสเก็ตบอร์ดแว่นก็ได้
อันนี้ไม่ใช่ยี่ห้อใช่ไหม วู้เราทิ้งเลย
โอ้โหทิ้ง อยู่ดีๆก็ทิ้ง
ปีนี้สวยมากเลยครับ
กี่นิ้วอ๋อต้องชมขา
ชอบมากเลยตอนตอนนั้นเลยเอาละตอน
โอเคค่ะคร่าวๆประมาณนี้ให้คะแนนสิบเต็มสิบ
เอาไปเลยสิบเอ็ดครับผม
เฮ้ย ดีนะให้ยัดใต้โต๊ะไหม ให้คำชมไหม
ถือว่าเป็นเร็วครับทรงตัวดี
อ่า
แต่ถ้าคนยังที่ทรงตัวไม่ค่อยดีแนะนำให้เรียนประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณเต๋า
ทั่วไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคนที่มาเรียนก็สองชั่วโมงก็จะได้ basic กลับไปเล่นแล้ว
ใครอยากเออมาเรียนกันแบบแพลวแบบอิ่มมีโปรโมชั่นไหมคะครู
ว้ายมีโปรโมชั่นสิครับสำหรับรายการนี้ใครที่ชมรายการนี้อยู่นะครับพิเศษเลยเป็นแพ็คห้าครั้งนะครับจาก เก้าพัน บาทแล้วลดเหลือ แปดพัน บาทนะครับพิเศษเฉพาะคนที่ดูรายการนี้และคนทั่วไปทุกๆคนเลยครับ
Wonderful
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อเรียนได้ที่ Skateboard หนึ่งศูนย์หนึ่ง BKK
อ่า
ทางทางทาง
และและ และเดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่ร้านครูกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขโมยกับสักบอร์ดสองบอร์ดโอเคปะ
ที่ร้านโอเค ขอแวะ เพราะว่าครูเต๋ามีร้านขายบอร์ดเราจะไปดูกัน อยากให้ครูเต๋าแบบแนะนำด้วยว่าแบบบอร์ดมันแตกต่างกันยังไงถูกแพง
มือใหม่สำหรับเราควรเริ่มจากราคาเท่าไหร่
โอเค ไปค่ะ
ครูครูเต๋าคะขอเอามือไปปิดคลิปหน่อยค่ะไปปิดคลิปอ่า และตอนนี้นะคะเราสามคนนะคะก็อยู่ที่ร้านที่พี่เต๋าบอกแล้วร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ร้านนายฟ้าสเก็ต BKK นะครับเราขายสเก็ตบอร์ดทุกรูปแบบเลยครับผมตั้งแต่สเก็ตบอร์ดเล่นท่า
อ่า
cruiser board แล้วก็ที่ฮิตที่สุดตอนนี้ก็คือ surf skate ครับไม่ใช่ร้านผมคนเดียวนะครับผมหุ้นกับเพื่อนๆอีกสี่คน
ค่ะ
อื
นะฮะแล้ว
มได้
ถ้าจะให้แนะนำอะไรอุปกรณ์ในร้านเดี๋ยวผมมีน้องอีกคนหนึ่ง
บอร์ด อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับครูเต๋าเอาไม่ใช่ พี่เบนแล้วนะคะ
อันนี้
วัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะให้พี่เบนนะคะ มาแนะนำบอร์ดสำหรับมือใหม่
อย่างเช่นแพลวกับพี่อุบิมเนี่ยไม่เคยเล่นมาเลย แล้วก็ไม่มีบอร์ดด้วยเมื่อกี้ไปเรียนมา รู้สึกชอบอืมก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อแบบคนมือใหม่หรือว่าผู้ชมทางบ้านดูเนี่ย
แย่เรา
มีแนะนำอย่างไรบ้าง
ก็
เริ่มเล่น
สเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับ
อันนี้ค่ะ
สเก็ตบอร์ดก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะก็สเก็ตบอร์ดก่อนเริ่มเลยครับ เลือกแผ่นอ่ะโดยแผ่นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ จะเริ่มที่ไซส์แปดนะครับมาตรฐานทั่วไปอ่าอย่างเช่นอันนี้
อ๋อนี่
แปดจุดศูนย์ ครับผมดูหน้าด้วยอ่ะ
ถ้าเราไม่เอาหน้าครูได้ไหมคะ
แล้วก็หน้าพี่เต๋าด้วยนะครับ อ๋อก็เลือกอะไรอื่น เมื่อเราเลือกแผ่นเสร็จนะครับสเก็ตบอร์ดนะครับอ่ามันจะมีทั้งหมด หก ส่วนอ่าอย่างเช่นแผ่นอย่างแรกเลย กระดาษทรายนะครับ ก็จะมี truck นะครับอ่า truck อยู่ทางด้านนี้
อืมอ่า
อันนี้ครับ truck อ่าจะไว้ทางใต้แผ่นอ่าแล้วก็จะมีล้อลูกปืนน็อตนะครับผมรวมทั้งหมดเป็น หก ส่วนนะครับ ในการเป็นสเก็ตบอร์ดชุดหนึ่งให้เราเล่นได้ มันจะมี สอง แบบแบบแรกจะเป็นแบบสำเร็จรูปเรียกว่า complete ก็คือแบบซื้อไปปุ๊บพร้อมเล่นเลยสำเร็จรูปจะอยู่ทางด้านโน้นอาจจะเหลือแค่ชุดเดียว
ไหนดูซิ อ๋อก็คืออันนี้
ตอนนี้เหลือชุดเดียว
เพราะว่าของมีน้อย
ใช่สีขาวใช่ครับ
ไม่
มาแค่เดียว
ไม่ต้องบอกเรื่องของขายดี
ใช่เพราะขายดี
อ๋อ
อ่ะต่อไป
อ่าก็อันนี้เนี่ยเป็นส่วนแยกประกอบอ่ามีสองแบบแค่นั้นเอง
อืม อันนี้คือสเก็ตบอร์ด
แยกประกอบ ใช่ครับสเก็ตบอร์ดครับไว้เล่นท่า
ขอถามราคาสมมุติถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปราคาเท่าไหร่
อ่าสำเร็จรูปที่ร้านตอนนี้อยู่สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบครับผม
อันนี้คือถูกสุด
ใช่ถูกสุดแล้วครับ
และ คือถูกหรือแพงมันต่างกันยังไงอะคะ
ก็จะเป็นคุณภาพของวัสดุอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นแบบแบบว่า custom อย่างเงี้ยแยกประกอบเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่คนทั่วไปเขาใช้เล่นกันแล้ว
ค่ะ
อ่า skater ทั่วโลกอะไรเขาก็ใช้กันเรื่องปกติครับผมถ้า surf ก็มันจะมีแบบ custom กับเลือกสำเร็จรูป โดยที่ร้านเนี่ยจะเด่นเรื่อง custom ครับอ่าในการแยกประกอบ surf skate ถ้าแนะนำก็อาจจะเริ่มที่สำเร็จรูปครับเป็นของแบรนด์กีลี่อ่าของที่ร้านจะขายราคา สามพันแปดร้อย บาทอ่า
อืมน่าครบแล้ว
นะ
แพงที่สุดของที่ร้าน
จบสวย
แพงที่สุด
ตัวเด็ด
ก็จะมีพวก custom ครับ custom ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหมื่นสามถึงหมื่นเจ็ดซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าเราเลือกส่วนประกอบยังไงใช่อะไรแต่ละชิ้นมันก็มีช่วงราคาของมันอ่าราคาก็จะจบในช่วงประมาณนั้นครับ
อะไร
อันนี้มันคือแผ่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะแล้วแล้วถ้าแผ่น
ใช่ครับผม
surf ถ้าเกิดเป็น custom นี่
อยู่ตรงไหนบ้าง
มีไหมคะ หรือว่าหมดแล้ว
ถ้าเซิร์ฟ custom ตอนนี้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน
อ๋อ
โอเค
ได้
แผ่นผมก็ได้เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
อ่ะมาค่ะ อันนี้แผ่นของพี่แบงค์
อ่าอย่างเช่นอันนี้แผ่นของผมนะครับอ่าผมเล่นเป็น surf แต่ว่าเป็นแบบ custom นะครับแยกประกอบเอาโดยที่ว่าแผ่นเนี่ยเราก็เลือกมาโดยคน surf เนี่ยครับเขาจะชอบเลือกแผ่นที่ว่าใกล้เคียงกับการเล่น surf แต่ว่าผมเนี่ยอ่าเลือกแผ่นเอาจริงๆอะครับมันเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ด
อืม
อ่าแต่ที่ทำให้มันเป็น surf เนี่ยคือเราใช้อะแดปเตอร์เข้าไป
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็น surf ในการโยกองศาอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้น
อืมเนี่ย
นะเหมือนตัวที่เราเล่นที่คุณตอบว่าเป็นของโอซาคูมา
ใช
adapt ใช่ไห่มคะ
ใช่แล้วครับ
อันอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้จบที่ประมาณหนึ่งหมื่นหกพันนะครับผมโดยประมาณนะครับผมอ่าอย่างที่ผมบอก
ก็คือเท่และหล่อเลย
ใช่หล่อตามแบบของเราไม่ต้องเหมือนใคร
ประมาณ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวพลีชีพเล่นเซิร์ฟ สเก็ตครั้งแรก
มีแถมสเก็ตบอร์ดด้วย
อ่าทำได้ว่าแล้วก็ค่าเสียหายเท่าไหร่คะน้องแพรว
ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเก้าร้อย บาท แต่ถ้า สอง ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นเลย
เป็นเลย
เป็นเลย
เหมือนเหมือนวันนี้เรามาเรียนแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันเหมือนเป็นคอร์สที่เร่งรีบ
อืม
แต่เป็นเร่งรีบที่ได้ทักษะและเป็นเลย
อืม ใช่
ก็เลยคิดว่าถ้าสองชั่วโมงเอาชัวร์ๆเลยนะ เป็นแน่นอน
อืม แบบว่ามีเวลาแบบ take time ให้ดู
ใช
ลองเล่น่รู้จักคุ้นเคยกับมันก่อนประมาณนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้
ใช่ ค่ะ ไม่ล้มด้วย
ไม่ล้ม เพราะว่าเรามีครูสอนคืออยากแนะนำให้มาเรียนก่อนเนาะพี่โอเพราะรู้สึกแบบ
เราเรียนกับครูอะ
อืม
ชัวร์กว่า
ใช่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะอุ๋มและแพรวนะคะ จะไปรีวิวพลีชีพอะไร หรือจะเป็นกีฬา extreme รูปแบบไหน
อืมรูปแบบไหน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Wonderful ด้วยนะคะ
ถ้าใครอยากให้ไปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ค่ะสำหรับวันนี้รีวิวพลีชีพของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันทุกวันศุกร์
หกโมงเย็น
ที่ช่อง Wonderful Channel วันนี้แพรวกับพี่อุ๋มและช่อง Wonderful ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินลงลิฟต์เดินลงลิฟต์